บทที่ ห้าร้อยห้าสิบสาม คุณมาผู้ไม่อยากระบุชื่อแน่นอนว่าฉียวนตู้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังอีกครั้ง โดยแสดงหน้าเว็บสแปมที่ไม่เกี่ยวข้องกับข้อสงสัยที่ถามไป เผยฉียวนถอนใจเงียบเงียบถ้าที่เด้งมาเยอะๆเป็นโฆษณาเขาก็คงไม่ว่าอะไรการยิง ad เป็นเรื่องหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ขยะที่เขาเจอนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ถาม เลยแน่นอนว่าเขาก็โทษฉียวนตู้ไม่ได้ เพราะบ้างก็ว่า search engine เว็บอื่นห่วยกว่านี้สิบเท่าเผยฉียวนอยากจะขอความช่วยเหลือจากเทพเจ้าปีฮูแต่ก็นึกขึ้นได้ว่าปีฮูจะเปิดให้ใช้บริการในอีกสองปีให้หลังยิ่งไปกว่านั้นถึงเขาจะเอาปัญหานี้ไปถามปีฮูก็คงจะไม่ได้คำตอบที่ต้องการอยู่ดีเผยฉียวนได้แต่ถอนหายใจเงียบๆและทำตัวเป็นผู้ชมโปร่งแสงเพียงคนเดียวในฝูงชนบนหน้าจอโปรเจคเตอร์ทั้งสองทีมทุ่มสุดฝีมือทั้งการยืนเลน teamfight เทคนิคต่างๆรูปแบบการเล่นเป็นไปอย่างยอดเยี่ยมเผยฉียวนตั้งใจดูและพบว่าจริงๆแล้วก็น่าสนใจไม่เบา ไม่เห็นเข้าใจเลยว่าทำไมเกมดูเดือดขนาดนี้มันสามารถพลิกกลับไปกลับมาได้ สองสาม ครั้งในหนึ่งเกมเลยเหรออ๋อเข้าใจแล้วส่วนใหญ่เป็นเพราะจางหยวนจัดฉากให้ไม่ดูหนักไปทางทีมใดทีมหนึ่งพยายามให้มีพลิกเกมกันไปมาเพราะยังไงก็เป็นการแข่งโชว์ก็ต้องทำให้ดูสนุกทำเป็นขบเคี้ยวเคี้ยวฟันตอนเข้า teamfight เจ้าพวกนั้นก็แสดงได้ดีไม่เบาไอ้จางหยวนไม่เคารพจิตวิญญาณของการแข่งเลย ต้องด่าหน่อยแล้วสถานการณ์บนจอเริ่มดุเดือดขึ้นเรื่อยๆตอนจบ teamfight ในแต่ละครั้งเรียกเสียงตื่นตะลึงได้จากผู้ชมทั้งในและนอกร้านบรรยากาศตอนนี้คึกคักยิ่งกว่าเรียกแฟนบอลให้มารวมตัวที่ร้านอีกผ่านไปสามชั่วโมงกว่าการแข่งโชว์ก็จบลงพวกเขาเล่นไปห้ารอบไม่สำคัญเลยว่าสุดท้ายผู้ชนะจะเป็นใครเพราะผู้ชมก็ไม่ได้รู้จักนักกีฬาเหล่านี้อยู่แล้วแค่ให้เกมออกมาดูดีก็พอตอนจบเกมนักกีฬาทั้งสิบมารวมตัวบนเวทีด้วยการนำของเสี่ยวเผิงสีหน้าของทีมที่ชนะเปลี่ยนไปด้วยรอยยิ้มดีใจส่วนทีมที่แพ้ดูหมดอาลัยตายอยากสีหน้าของทั้งสองทีมดูแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดผู้ชมดูแปลกใจกันเอ๊ะนี่แค่แข่งโชว์ไม่ใช่เหรอทำไมสีหน้าทุกคนถึงดูจริงจัง ฉันรู้สึกได้เลยว่าทั้งสองฝั่งทุ่มสุดฝีมือแทบไม่มีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเลยไม่งั้นพวกเขาคงเล่นได้ไม่ดีขนาดนี้หรอกนักแข่งพวกนี้หุ่นดีทีเดียวร้านอินเทอร์เน็ตโมอยู่ไปหามาจากไหนหรือว่าไปหาคนทั่วไปที่แรงไก่สูงๆจากเกม Honor of King แล้วมากรองจากรูปร่างคัดคนที่หุ่นไม่ดีออกจะเป็นงานได้ไงฉันว่าเขาร่วมมือกันดีมากๆดูไม่เหมือนทีมที่เพิ่งมารวมตัวกันเลยผู้ชมบางคนอดใจอยากเข้าเกมไปอวดฝีมือหลังการแข่งโชว์จบแทบไม่ไหวพวกเขาอยากโชว์สเต็ปเทพแบบที่เห็นในการแข่งโชว์บ้างเหล่าผู้ชมจับตาดูนักกีฬาทั้งสิบคนต่อเพราะทั้งสิบคนดึงความสนใจจากผู้ชมด้วยฝีมือของพวกเขาได้อยู่หมัดควรค่าแก่การปรบมือชมเชยตอนนี้ทีมห้าคนที่ชนะต่างปลาบปลื้มดีใจท่ามกลางความสนใจส่วนห้าคนที่แพ้ต่างหมดอาลัยตายอยากที่เป็นแบบนี้ไม่ใช่เพราะความพ่ายแพ้เพียงอย่างเดียวในหัวพวกเขาตอนนี้คิดถึงแต่เรื่องที่ต้องฝึกเพิ่มในวันพรุ่งนี้ เสี่ยวเผิงเดินขึ้นหน้าเวทีต่อไปผมขอเชิญ ซี อี โอ คนก่อนของร้านอินเทอร์เน็ตโมอยู่และผู้จัดการคนปัจจุบันของสโมสร อีสปอร์ต ดี จี อี ผู้จัดการจาง ขึ้นมาแนะนำการร่วมมือกันระหว่างสโมสร อีสปอร์ต ดี จี อี และร้านอินเทอร์เน็ตโมอยู่ครับ หลายคนไม่รู้จักจางหยวนแต่ทุกคนก็เชื่อมโยงเรื่องต่างๆได้เมื่อได้ยินว่าคนคนนี้เคยเป็น ซี อี โอ คนก่อนของร้านอินเทอร์เน็ตโมยูเรื่องนี้สื่ออะไรได้บ้างสโมสร อีสปอร์ต ดี จี อี เป็นเป้าหมายต่อไปของร้านอินเทอร์เน็ตโมยูดังนั้น ซี อี โอ คนก่อนเลยต้องเข้าไปดูแล ไม่งั้นทำไมผู้จัดการร้านอินเทอร์เน็ตโมอยู่ต้องไปรับหน้าที่ผู้จัดการสโมสร อีสปอร์ต ดี จี อี ด้วยหรือกำลังจะบอกใบ้ว่าเถิงตามีแผนการเกี่ยวกับอุตสาหกรรม อีสปอร์ตจางหยวนยิ้มบางสโมสร อีสปอร์ต ดี จี อี เป็นสโมสรที่ใช้วิธีการฝึกซ้อมแบบมืออาชีพนักกีฬาทุกคนมีแรงไก่สูงและผ่านการฝึกฝนอันเข้มงวดหลังเข้าร่วมสโมสรส่วนผลลัพธ์จากการฝึกซ้อมช่วยดูบนจอใหญ่ด้วยครับจางหยวนแนะนำรูปแบบการฝึกซ้อมของสโมสร อีสปอร์ต ดี จี อี โดยเน้นว่านักกีฬาทุกคนผ่านการ train ร่างกายทุกวันและนำเสนอภาพการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายที่โค้ชหลิงถ่ายไว้อีกทั้งยังพูดถึงความแตกต่างระหว่างสโมสร อีสปอร์ต ดี จี จี อี กับสโมสร อีสปอร์ตอื่นๆ เผยชียนใจกระตุกวูบ เทียบการเปลี่ยนแปลงด้านร่างกายเหรอ นั่นมันรูปที่ฉันขอให้โค้ชย่าหลิงถ่ายทุกวันเพื่อติดตามการซ้อมของพวกนักกีฬานี่ รูปก่อนและหลังผ่านการฝึกที่แสดงให้เห็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้านร่างกายของผู้เล่นปรากฏอยู่บนจอ ความแตกต่างนั้นเห็นได้ชัดเจนรูปร่างของนักกีฬาในสโมสรไม่ได้สมบูรณ์แบบเท่าเทรนเนอร์ฟิตเนส แต่พวกเขาก็ดูผอมและสุขภาพดีสุดๆผลลัพธ์ที่ออกมาถือว่าสุดยอดมากเมื่อเทียบกับรูปร่างเดิมผู้ชมฮือฮากันอีกครั้งนี่แก๊งเด็กติดเกมจริงๆหรือเปล่าเนี่ยโดนบังคับให้กลายสภาพเป็นแบบนี้เลยเหรอชียอพัฒนาการในรูปเห็นชัดมากใช่คนเดียวกันกับตอนก่อนฝึกจริงเหรอแนะนำให้เดบิวต์เลย ฟิตเนสไหนทำไมดีขนาดนี้อยากลองไป train บ้าง พวกเขาบอกแล้วนี่ฟิตเนสฝากประจำที่เถิงตาเพิ่งเปิดใหม่ไง ในจิงโจวตอนนี้มีหลายสาขาแล้ว ผลลัพธ์เห็นชัดเจนมาก ฉันก็อยากลอง train บ้าง สื่อเกมเจ้าต่างๆเริ่มยกกล้องขึ้นรัวแฟลชจนบนเวทีกลายเป็นสีขาว ชัดเจนว่าการเปลี่ยนแปลงของเหล่าเด็กติดเกมสามารถเอามาทำเป็นข่าวได้ เผยชียนที่นั่งอยู่ในโซนพักผ่อนขยำแก้วเปล่าในมือเงียบๆจะจัดแข่งโชว์ยังไงก็ได้แต่ใครใช้ให้พวกแกโปรโมทฟิตเนสฝากประจำ อย่าทำให้เรื่องมันวุ่นวายสิ พวกแก๊งเด็กติดเกมจะไปรู้เรื่องสุขภาพร่างกายได้ไง อย่าหลงเชื่อกันได้ไหม แต่พอเห็นหลายคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเผยชียนก็พูดอะไรไม่ออกทำอะไรไม่ได้แล้วความแตกต่างมันเห็นชัดเจนเกินไป จางหยวนที่อยู่บนเวทีรับรู้ถึงความแตกต่างระหว่างก่อนและหลังโชว์ภาพได้อย่างชัดเจนผู้ชมดูเฉยๆตอนที่บอกว่านักกีฬาต้อง train ร่างกายทุกวัน แต่พอแสดงภาพเปรียบเทียบสภาพร่างกายของนักกีฬาขึ้นบนจอ ผู้ชมก็รีบยกมือถือขึ้นมาถ่ายแฟลชกล้องจากบรรดาช่างภาพของสื่อรัวแสงระรัวเห็นได้ชัดว่าสิบปากว่าก็ไม่เท่าตาเห็น จางหยวนอดถอนหายใจไม่ได้บอสเผยเป็นคนมองการไกลจริงๆ ก่อนหน้าเขาเคยสงสัยว่าที่บอสเผยบอกให้โค้ชย่าหลิงถ่ายรูปนักกีฬาสวมชุด train รัดติ้วทุกวันนั้นจำเป็นจริงๆนะเหรอตอนนี้ดูเหมือนจะกลายเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวได้ผลลัพธ์ทันใจทั้งสโมสร อีสปอร์ต ดี จี อี กับฟิตเนสฝากประจำแค่แปลงโฉมพวกเด็กติดเกมผลลัพธ์ที่ได้จากการเทียบภาพก่อนและหลังนั้นเยี่ยมยอดเกินไปจริงๆสรุปแล้วในอนาคตร้านอินเทอร์เน็ตโมยูจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสร้างโมเดลร้านอินเทอร์เน็ตโมยู สามจุดศูนย์ และเปิดร้านอินเทอร์เน็ตเพื่อ อีสปอร์ตโดยเฉพาะในทุกเมืองทั่วประเทศจะทีมหรือโซโล่ถ้าสร้างผลงานได้ดีพอก็มีโอกาสประชันฝีมือกับสโมสร อีสปอร์ต ดี จี อี หรืออาจจะได้รับเลือกเข้าร่วมสโมสร อีสปอร์ต ดี จี อี และก้าวขึ้นไปเป็น pro player ความรุ่งเรืองสูงสุดของ อีสปอร์ตเกม จี โอ จี ในจิงโจวในจีนหรืออาจจะในโลกกำลังรอคุณอยู่ คำพูดของจางหยวนเป็นการเชื่อมโยงสุดท้ายของการแถลงข่าวครั้งนี้ มันคือการเชื่อมโยงระหว่างระบบนิเทศ อีสปอร์ตสุดยิ่งใหญ่ งานแข่งโชว์มาตรฐานสูงสโมสร อีสปอร์ต ดี จี อี และฟิตเนสฝากประจำถึงพิธีเปิดร้านอินเทอร์เน็ตโมยูจะแบ่งออกเป็นหลายส่วน แต่แต่ละส่วนก็อัดแน่นไปด้วยหัวข้อและเนื้อหาที่เข้มข้นมากพอจะดึงความสนใจจากผู้คน พอเห็นเสี่ยวเผิงกับนักกีฬาจากสโมสร อีสปอร์ต ดี จี อี ถูกห้อมล้อมด้วยสื่อและบรรดาลูกค้าอย่างคึกคักเผยชียวนก็เงียบไปภาพลวงตานี่มันภาพลวงหลอกตา กระแสต้องหายไปหลังผ่านไปสองวันแน่เผยฉียนแสนสับสนในใจอยากจะกลับไปนอนหนีเรื่องราวทั้งหมดแต่ระหว่างกำลังเดินไปทางประตูชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นผู้สื่อข่าวจากสื่อเกมก็ปรีเข้ามาหาชัดเจนว่าเพราะมีสื่อเยอะเกินไปจนเข้าไปสัมภาษณ์เสี่ยวเผิงไม่ได้เขาจึงเปลี่ยนมาสัมภาษณ์คนในงานก่อนอีกทั้งเผยฉียนยังเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่เดินออกจากร้านแทนที่จะพยายามเบียดเสียดเข้ามาสวัสดีครับผมเป็นนักข่าวจากเพลย์ไทม์รบกวนเวลาอันมีค่าของคุณสักครู่เพื่อสัมภาษณ์ได้ไหมครับเผยฉียนมองฝูงชนด้านนอกที่กำลังเคลื่อนไหวราวกับคลื่นแล้วหันกลับมา มองแววตาจริงใจของนักข่าวก่อนจะพยักหน้าเงียบเงียบไม่ทราบว่าให้เรียกคุณว่าอะไรดีครับนักข่าวถามผมแซ่มาครับเผยชียวนตอบไปตามความเคยชินนักข่าวพยักหน้าโอเคครับคุณมาคุณเห็นด้วยกับที่บอสเสี่ยวบรรยายถึงร้านอินเทอร์เน็ตโมอยู่กับระบบนิเวศอีสปอร์ตสุดยิ่งใหญ่ไหมครับ เผยชียวนส่ายหัวทันทีผมไม่เห็นด้วยครับนักข่าวถามต่อแต่ก็มีเครื่องพิสูจน์ออกมามากมายว่าบอสเผยประสบความสำเร็จในหลายอุตสาหกรรมซึ่งก็เพียงพอที่จะแสดงให้เห็นความเก่งกาจและวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลของเขานะครับเผยชียวนผงะไปผมไม่คิดว่านี่เป็นไอเดียของบอสเผยครับนักข่าวรีบจดบันทึกและเปลี่ยนหัวข้อแล้วคุณคิดว่าเรื่องนี้จะสร้างผลกระทบสำคัญต่อชีวิตในอนาคตของคุณและกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณหรือเปล่าครับเผยชียวนหัวเราะอย่างขมขื่นมันกลายเป็นผลกระทบสำคัญในชีวิตผมไปแล้วครับนักข่าวคุณรู้สึกยังไงกับผลลัพธ์สุดมหัศจรรย์ของฟิตเนสฝากประจำครับมุมปากของเผยชียวนกระตุกผมหวังว่ากิจการนี้จะไม่รุ่งเรืองเกินไปครับนักข่าวพยักหน้าโอเคครับขอบคุณมากครับที่ให้ความร่วมมือแต่จังหวะที่กำลังจะหันหน้าไปทางอื่นเขาก็เห็นพนักงานวิ่งมาหยุดหน้าคุณมาผู้ไม่อยากระบุชื่อที่เพิ่งสัมภาษณ์ไปเมื่อครู่บอสเผยครับต่อไปยังมีพนักงานพูดยังไม่ทันจบคุณมาผู้ไม่อยากระบุชื่อก็โบกมือแล้วหายตัวไปในฝูงชน นักข่าวรีบหยิบมือถือขึ้นมาระหว่างที่ยังตื่นตกใจอยู่แต่ก็ถ่ายได้แค่ภาพแผ่นหลังคนสวมหน้ากากโมเดสเมื่อกี้คือบอสเผยบอสเผยอยู่ในงานมาตลอดเลยเหรอเนี่ยนักข่าวแสนตื่นตะลึงเขาแค่สุ่มเลือกคนที่เดินผ่านไปมาในงานมาสัมภาษณ์โดยที่ทุกคนสวมหน้ากากอยู่แล้วบังเอิญส้มหล่นเหรอเขานึกย้อนกลับไปถึงคำถามเมื่อครู่แล้วก็รู้สึกว่าคำตอบจากคุณมาผู้ไม่อยากระบุชื่อจะสามารถตีความได้ไหมนี่ต้องเป็นข่าวใหญ่ที่ดังระเบิดระเบ้อแน่